สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับช่องบ่าวต้อมอินดี้ มื้อนี้บ่าวต้อมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งน้ำงื่ม แล้วก็มื้อนี้บ่าวต้อมมีโอกาสเป็นวันเสาร์เนาะ บ่าวต้อมสิลงไปแล่นเลาะ พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำงื่มแถวนี้ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงหรือ 6 โมงแหละ บ่าวต้อมก็สิได้ลงไปพาพี่น้องไปเบิ่ง บ่าวต้อมก็สิแล่นไปพี่น้อง ระยะทางก็ประมาณ 2 หลัก บ่ไกลปานใด คาดว่าประมาณอีก 10-20 นาทีก็สิฮอดน้ำงื่มแล้ว แล้วบ่าวต้อมสิไปข้ามเบิ่งภาคนั้นกับภาคนี้ แต่บ่าวต้อมมานี่ก็บ่เคยข้ามไปจักเทื่อ บ่าวต้อมมาอยู่นี่ 4-5 เดือนก็ยังบ่เคยข้ามไป แต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสดี บ่าวต้อมก็เลยสิข้ามไปเบิ่งว่าภาคนั้นมันสิเป็นแนวใด และไปถามเบิ่งว่าค่าเฮือเขา ค่าบักเขามันสิแพงปานใด ถูกปานใด ไปเบิ่งกับบ่าวต้อมเลยเนาะ ไปเลย บ่าวต้อมก็แล่น กล้องมาจากสั่น ขากล้องบ่าวต้อมบ่มี ยังถ้าขากล้องยังบ่ฮอด เด้ บ่าวต้อมก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นทางลงพี่น้อง บรรยากาศยามแลง คนเต็ม โอ้ ประชาชนแถวนี้เขาลงไปงมหอยติ ลงไปงมหอย อากาศแดง มาเป็นที่ฮอดเป็นที่เรียบร้อย ทางขึ้นนี่เขาสิเป็นปูคอนกรีต แต่ว่าทางที่บ่าวต้อมย่างมาเป็นทางแดง แล้วก็ลงไปเบิ่งแล้วเนาะ เบิ่งน้ำ เบิ่งว่ามันราคาเฮือสิแพงปานใด สิถูกปานใดพี่น้อง ไปเบิ่งนำบ่าวต้อมเลย ไปเบิ่งเลยเนาะว่าราคาเฮือมันสิแพงสิถูกปานใด เบิ่งกับบ่าวต้อมเลย อันเนี้ย บ่าวต้อมก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปเลย ลงมาเลย บัก แต่ว่าบักเขาอยู่เบื้องนะพี่น้อง บักเขายังข้ามไปส่งรถ แล้วก็บ่าวต้อมก็สิไปถามเขาว่า เท่าใด เท่าใดค่าเฮือนะ บ่าวต้อมสินั่งท่าข้ามบักใหญ่พู้นพี่น้อง เห็นบ่บักใหญ่ สีฟ้าๆนะ แต่ว่ารถจักรเขาสิเอาข้ามบักน้อย แล้วเฮาสิท่าเบิ่งนำบ่าวต้อมเลยว่าสิเป็นจั่งใดอยู่ภาคนะ สิคือภาคนี้บ่ อันนั้นก็ประชาชนเขาอาบน้ำ ลาวสูง เฮือกำลังมาพี่น้อง บักใหญ่กำลังสิฮอด แนมเบิ่งผู้ยืนอยู่บักคือผู้สาวพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยว่าเป็นผู้สาวหรือเป็นเมียเขา ມາຮອດແລ້ວ ບ່າວຕ້ອມກໍຊິຂຶ້ນບັກນີ້ເລີຍ. ຄົນນ້ອຍໆນະພີ່ນ້ອງ ຂັບຈັກ. ມາເອົາລົດຢູ່ເບື້ອງເທິງ ພໍແຕ່ລົດມາບັກຮອດ ລົດກໍເອົາລົງມາ ບັກບັກໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າຄົນຂັບນ້ອຍໆ. ໂອ້ ໄປເລີຍເນາະ ຕ້ອມກໍຊິໄປຂຶ້ນບັກນຳເຂົາ. ຕ້ອມຂຶ້ນມາຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ຄົນໜຶ່ງຫຼາຍປານໃດນີ້? ຄົນໜຶ່ງຫຼາຍປານໃດ? ຂ້າມໄປພາກນັ້ນຫຼາຍປານໃດ?
2,000.
ຜູ້ໜຶ່ງ 2,000. ເພິ່ນວ່າຜູ້ໜຶ່ງ 2,000 ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວບ່າວຕ້ອມກໍຊິໄປເບິ່ງພາກວ່າມັນເປັນແນວໃດ. ບ່າວຕ້ອມກໍໄດ້ມາຮອດບ່ອນຢູ່ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ບ່າວຕ້ອມຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເດີ ວ່າຊິຂ້າມໄປພາກນັ້ນພີ່ນ້ອງ ໄປຖ່າຍຄລິບຂຶ້ນເຮືອຄັກແນ່. ກຳລັງຖາມຜູ້ສາວວ່າເທົ່າໃດ ເພິ່ນກຳລັງຕອບ. ໂທລະສັບບັດເສືອກຄວາມຈຳເຕັມ. ໂອ້ຍ ມີຫຍັງບ່າວຕ້ອມກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫຼາຍ. ມື້ນີ້ກໍບ່າວຕ້ອມຊິເອົາລົງຕັ້ງແຕ່ໂຕບ່າວຕ້ອມຖ່າຍໄດ້ ແຕ່ມື້ໜ້າບ່າວຕ້ອມມີໂອກາດ ບ່າວຕ້ອມຊິໄປຖ່າຍພາກນັ້ນໃຫ້ອີກ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຕ້ອມກໍຊິໄດ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າພີ່ນ້ອງມັກກໍກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດແຊໃຫ້ບ່າວຕ້ອມເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຕ້ອມເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ. ສຳລັບສິ່ງທີ່ບ່າວຕ້ອມຕິດໜີ້ໄວ້ ມື້ໜ້າບ່າວຕ້ອມຊິໄປຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໃໝ່. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຕ້ອມຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້. ບາຍບາຍ.